ในสภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ผู้ป่วยหลาย ๆ ท่านอาจพบปัญหาในการเดินทางมารับการรักษาที่โรงพยาบาล ทำให้ปัจจุบันทางโรงพยาบาลได้มีการให้ความรู้ และทำกายภาพฟื้นฟูผ่านระบบสื่อสารทางไกล ทั้งแบบกลุ่มและเดี่ยว โดยแพทย์และนักบำบัดสามารถประเมินและตรวจอาการผ่านช่องทางการสื่อสารนี้ได้เลย ในวันนี้เราก็จะได้เห็นการดูแลรักษาผู้ป่วยทางไกล โดยนักบำบัดกันครับ
Telerehabitation หรือการฟื้นฟูทางไกล คือการให้บริการทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูผ่านระบบโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ต โดยระบบการฟื้นฟูทางไกล ผู้ป่วยสามารถพูดคุย สื่อสาร และโต้ตอบกับผู้ให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือว่านักบำบัดนะคะ โดยแพทย์แล้วก็นักบำบัดเนี่ยจะสามารถตรวจประเมินแล้วก็ให้การบำบัดรักษาผ่านระบบนี้ได้เลย แล้วเป็นระบบเรียลไทม์ค่ะ โดยรูปแบบการให้บริการก็จะเป็นการบำบัดในรูปแบบรายบุคคล หรือว่าเป็นการบำบัดแบบกลุ่มก็ได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการโดยการทำกิจกรรมกลุ่มต่างๆ ผ่านระบบฟื้นฟูทางไกล เช่นการออกกำลังกายรูปแบบกลุ่มสำหรับผู้สูงอายุด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามผู้ป่วยที่สนใจจะรับบริการผ่านการฟื้นฟูทางไกลมีความจำเป็นที่จะต้องพบแพทย์หรือนักบำบัดอย่างน้อย1ครั้งก่อนรับบริการค่ะ สำหรับรูปแบบการทำ Telerehabitation ของฝ่ายเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ เราก็จะใช้แอปพลิเคชัน KCMH Teleclinic สำหรับการให้การบำบัดรักษาในกลุ่มผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยผู้สูงอายุ หรือว่ากลุ่มผู้ป่วยนักกีฬานะคะ และสำหรับการทำกิจกรรมกลุ่ม เช่น Group Exercise เราก็จะเลือกใช้แอปพลิเคชันที่ผู้รับบริการเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า อาจจะเป็นเรื่องของการใช้วิดีโอคอลผ่าน LINE Group LINE Application หรือว่าการใช้ Zoom เป็นต้นค่ะ การฟื้นฟูผ่านระบบฟื้นฟูทางไกลก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างจากการมาทำกายภาพหรือการทำฟื้นฟูที่โรงพยาบาลนะคะสำหรับข้อดีของการทำฟื้นฟูทางไกลนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เดินทางมาโรงพยาบาลลำบากนะคะ ก็สามารถใช้ระบบการฟื้นฟูทางไกลได้ แล้วนอกจากนี้ก็สำหรับผู้ป่วยที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ยังสามารถรับบริการการฟื้นฟูทางไกลได้ค่ะ นอกจากเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ การฟื้นฟูทางไกลก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโรคต่างๆ ในการมารับบริการที่โรงพยาบาล หรือความเสี่ยงในการติดเชื้อระหว่างการเดินทางค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลดีของการทำการฟื้นฟูทางไกลก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าการมารับการฟื้นฟูที่โรงพยาบาลค่ะ อย่างไรก็ตามข้อจำกัดในการทำการฟื้นฟูทางไกลนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีหรือการใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุบางท่านนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคของการใช้งานค่ะ และผู้รับบริการบางท่านอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ หากการฟื้นฟูบางอย่างจำเป็นต้องใช้การโต้ตอบหรือการสัมผัสตัวผู้ป่วยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายเวชศาสตร์ฟื้นฟู อาคารภปรชั้น 2 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทุกวันทำการค่ะ
ก็ได้เห็นการดูแลรักษาและบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยทางไกลกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามการรักษารูปแบบนี้ได้ตามที่คุณหมอได้กล่าวไว้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย